อย่าให้ความเบื่อหน่ายมาทำลายความสัมพันธ์ดีๆ กับ ตัวเราเองและคนในครอบครัวคนรอบตัวเรานะคะ ในสถานการณ์ที่เรา ทุกคนได้เจอเจอกันในวันนี้ พวกเราได้เห็นแล้วว่า มันทำให้หลายๆคนมีความรู้สึกเบื่อหน่าย ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ ไม่รู้จะทำอะไรดี บางคนตกงาน บางคน มีเงินเก็บที่ไม่มากพอที่ยังไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนในจำนวนเงินที่เรามีอยู่นี้ ขายของก็ไม่ดี รายได้ก็หดหายไป ความเบื่อหน่ายเหล่านี้ มันสร้าง ให้ อารมณ์ความรู้สึกจากที่เราเคย เป็นคนอาจจะเป็นคนที่ อารมณ์ดีเป็นคนที่ ไม่คิดอะไรมากมายแต่พอถึงใน สภาวะที่เราเจอเจอกันในทุกวันนี้ มันทำให้หลายคนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึก แย่ๆที่มันเข้ามากระทบ ความรู้สึกความคิด ของเราในขณะนี้ได้ ครูพี่ดาวมี ข้อคิดดีๆอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะนั่นก็คือให้เรารู้ตัว มีสติ จับ อารมณ์ความรู้สึกในขณะที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่นั้นน่ะ เรารู้สึกแย่ลง พลังงานเราต่ำลงหดหู่ ไม่มีพลังหมดแรง เมื่อเราจับดูความรู้สึกอย่างนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วเนี่ย ถามตัวเองว่าเราจะยอมให้อารมณ์ความรู้สึกแบบนี้มันฝังลึกลงไปใน จิตวิญญาณของเราไหมเพราะ พวกเราทุกคนในสายพลังจิตจะรู้ว่าเมื่อเราสะสมความรู้สึกแบบเนี้ยมาก เป็นยาวนานเท่าไหร่หรือสะสม ขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ตามมันจะออกมา มันจะกลายออกมาเป็นพฤติกรรมการกระทำ คำพูดและ การกระทำที่ไม่ดีต่อไปเหมือนในสิ่งที่เรารับรู้เอาอารมณ์แย่ๆเหล่านั้นเหล่านั้นนะคะสะสมลงไป เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราจะยอมเหรอคะที่จะ ให้ตัวเราเองคนรอบตัวคนรัก คนในครอบครัวของเรามาเห็นเราเป็น คนที่ มีพฤติกรรมที่ย่ำแย่ออกมา หรือมีชีวิตในวันข้างหน้าในทิศทางที่ เป็น สิ่งที่มัน ไม่ทำให้ตัวเองหรือครอบครัวคนรักของเราไป มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ มีความสุขมากขึ้น ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะว่า ทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกแย่ๆเกิดขึ้น ให้ตามจับดูอารมณ์ความรู้สึกนั้นไว้ แล้วควบคุมมันให้ได้ ภายใน สิบเจ็ด วินาทีนะคะ แล้วชีวิตของเราในอนาคตจะเป็นในสิ่งที่เราคิดในวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆ เราพบกันใหม่ในคลิป ครั้งหน้ากับครูพี่ดาวสวิตเซอร์แลนด์ สวัสดีค่ะ